江山之际，与君共长久。
เป็นของที่หม่อมฉันทำเองสิ
งั้นก็อธิบายได้ว่า ตอนนั้นน้องหลิวหลีเอาหัวใจทั้งหมดทุ่มเทสร้างของพวกนี้ แล้วส่งมาให้จากแดนไกล อืม
<laughs> รัชทายาท หม่อมฉันกินเยอะไปหรือเปล่า
ต่อไปเวลาอยู่ต่อหน้าข้า ทำตัวตามสบายเถอะ จริงสิท่านหญิง ข้ามีของขวัญอยากให้เจ้าดู ท่านหญิง ดูสิ ของขวัญที่ท่านหญิงส่งให้ข้า ของพวกนี้เนี่ยข้าเก็บไว้เป็นอย่างดีเลย จดหมายพวกนี้ข้าก็เก็บใส่กล่องอย่างดี นี่ก็หมกลิ้งสาดซัด ข้าเผลอเปิดมันเข้าทำให้ข้าท้องเสียหลายครั้ง
<laughs>
แล้วก็อันนี้ เจ้าว่ามันชื่อภูเขาหิมะ แต่ว่าตอนที่ข้าได้มัน ดูไปดูมาก็หาภูเขาไม่เจอ มันก็เป็นแค่กล่องเปล่า
ภูเขาหิมะนี่คงละลายระหว่างทางแล้ว
ละลายเหรอ
ถ้ามีโอกาสหม่อมฉันจะทำให้ใหม่นะ
อ๋อ อ๋อ
รัชทายาท
หืม
นึกไม่ถึงเลยของเล่นไร้สาระพวกนี้ ท่านเก็บไว้จนถึงตอนนี้
ข้าว่ามันน่าสนใจนะ ลูกตุ้มดาวตกที่เจ้าทำกลับกลายเป็นรูปหัวใจ น่ารักมาก
ท่านคิดว่ามันน่ารักจริงเหรอ
น่ารัก สร้างสรรค์ แค่เห็นก็รู้ว่าคนที่ทำมีความคิดสร้างสรรค์ ตอนที่ข้าได้รับของสิ่งนี้นะ ดูไปดูมาก็หาจดหมายไม่เจอ สุดท้ายก็เปิดมันได้
<laughs>
ที่แท้ก็อยู่ในหัวใจ ตอนนั้นข้าเลยคิดว่า ใจดวงนี้อาจเป็นตัวแทน หัวใจของคนทำมัน
ตอนนั้นหม่อมฉันเองก็คิดว่ามันเป็นตัวแทนหัวใจ เลยส่งมันให้รัชทายาท
งั้นของพวกนี้เป็นของที่ท่านหญิงทำหรือไปหามาล่ะ
เป็นของที่หม่อมฉันทำเองสิ
งั้นก็อธิบายได้ว่า ตอนนั้นน้องหลิวหลีเอาหัวใจทั้งหมดทุ่มเทสร้างของพวกนี้ แล้วส่งมาให้จากแดนไกล อ๋อ เออ เสียดายหลังจากนั้น น้องหลิวหลีก็ไม่ได้ส่งให้ข้าอีก
ที่ชายแดนมีแต่สงคราม เกิดเรื่องไม่คาดคิดเสมอ ไม่ส่ง ไม่ใช่เพราะไม่อยากส่ง
แต่ข้ากลับเอาแต่คิดถึง น้องหลิวหลีที่ส่งลูกตุ้มดาวตก ที่ใส่หัวใจไว้
หม่อมฉันเองก็คิดถึง รัชทายาทคนที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาจิตใจดีงาม